ลูกเกดเมชนี
ฆ่ามันโลก
นะครับฝรั่งเจอเกาหลี
อ่ะญี่ปุ่นครับ
อ๋อญี่ปุ่นครับฝรั่งญี่ปุ่นแล้วก็กัมพูชานะคะ
ถ้าผมบอกแล้วถ้าป๋องกพลต่อยหรือแจ็คแฟนฉันต่อยผมเอา
อ่าถ้าป๋องกพลกับแจ็ค
ได้
สองคนเธอคนเดียวเอาไหม
แถมลงให้คนสามคนคนเดียว
คุณเต้กับใครแค่นั้นแหละ
คุณเต้กับแก๊งดารา
คุณพิธีกรค่ะ
กำลังดูนี่ค่ะรายชื่อศิลปินดารามาร่วมชม
ดารา
ten Fight ten หลักๆก็จะมีนี่นะคะมีพี่ป๋อมแปมมีมีเยอะอ่ะมีเยอะมีพี่ลูกเกดพี่ลูกเกดมาโชว์นะแล้วก็จะมีเออเยอะอ่ะ
แล้ววันนี้ทำไมถึงรับก่อน Ten Fight Ten อีกอะไหนเล่าดิ
ก็ด้วยความที่แบบรายการมันเปรี้ยงมากนะคะไม่ใช่รายการกูนะรายการเขาเปรี้ยงมากเราก็เลยต้องรับก่อน Ten Fight Ten ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งคนที่กำลังจะรอเตรียมตัวโชว์นั่นคือพี่ลูกเกดเมชนี อันนี้ก็กำลังตั้งฉากเพื่อที่จะถ่ายรายการร้องข้ามกำแพงรายการที่กระแสดีมากแล้วก็เรตติ้งดีมากในตอนนี้นะคะ
ล่าสุดได้เท่าไหร่คะ
ล่าสุดได้ สองจุดหกศูนย์
อุ้ยจริงปะเนี่ยเอาเรื่องจริง
อันนี้จะเป็นคุณจิมนะคะสวัสดีค่ะ
คุณจิมสวัสดีค่ะ
ไม่เจอพี่จิมนานเลยตั้งแต่รายการ
ด้วยความยินดีเดี๋ยวไปดูสตูก่อน
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดของ Ring Girl ค่ะ ซึ่งกูก็งงเหมือนกันว่ากูทำหน้าที่อะไรมากเลยตอนนี้ ไม่โป๊ไปใช่ไหมแม่
ไม่โป๊ค่ะเซ็กซี่เซ็กซี่ที่สุดก็อกก็ไม่ต้อง
แม่
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากรายการรับก่อนค่ะ
แม่ทางเดียวมาทำงานเลยอ่ะเชิญค่ะคุณ
เป็นไงบ้างวันนี้พี่เกดมาเชียร์มามาโชว์
ค่ะ
มั่นใจกับลูกชายของแม่ขนาดไหน
มิว่าฟิลิปเหยียบเวทีไหนเขาก็ชนะมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะ
นี่คือความมั่นใจจากแม่เพราะแม่ confirm แล้วเหยียบเวทีไหนเขาก็รอด
เกดแก๊งทีมเกดค่ะ
น้องเพลงขวัญค่ะ
เพลงขวัญมาเข้ามา
สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาผมก็เป็นอย่างนี้เลย
จริงๆก่อนนอนก็หน้านี้นะคะแม่
ถูกต้อง
อ่ะให้กำลังใจฟิลิปนิดนึงค่ะพี่เกด
ค่ะพวกเรานะคะทีมลูกเกดนะคะเป็นกำลังใจให้ฟิลิปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือใจน้องคือเป็นนักสู้คือเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ชนะใจทุกคนแล้วค่ะ
ได้งามมากขอบคุณค่ะแม่ครับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ฆ่ามันโลก
วันนี้ดารามาเยอะมากแล้วก็อากาศร้อนมาก อันนี้จะเป็นพี่โกติพี่โกติสวัสดีค่ะ อุ้ยโดมโดม The Face อันนี้เราก็จะเจอน้องโดมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องโดม
ก็สบายดีอ๋อมันโอ้มาจอยมาจอยมาจอย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับอ่า
เป็น
เป็นไงวันนี้เชียร์เพื่อน คิดว่าเพื่อนจะชนะไหม
เชียบ ใช่ครับผม
ก็ ชนะนะครับ
ชนะแน่นอน
อ่ะ
ก็ต้องเต็มที่นะครับ
ฝรั่งเจอเกาหลี
อ่ะญี่ปุ่นครับ
อ๋อญี่ปุ่น
ครับ
ฝรั่งญี่ปุ่นแล้วก็กัมพูชานะคะ คิดว่าเพื่อนชนะไหมคะคิดว่าเพื่อนชนะไหม
ก็ต้องเต็มที่นะครับ เพราะว่าพี่วิกเตอร์ก็เก่งมาก เพราะผมก็ผมก็รู้จักพี่วิกเตอร์เหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นเพื่อนกับพี่วิกเตอร์และ
อ่า
อ่าครั้งแรกที่ผมเจอเขาเขาเจอเขาที่อ่าค่ายมวยเป็นมวยปล้ำมวยบราซิล
อืม
เขาเป็นอ่าเข็มขัดสีม่วงคือเก่งเก่ง
สีม่วงคือช้ำเหรอ
ไม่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 ใช่แชมป์คือแบบเลเวล
ระดับระดับสูง
อันนั้นระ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 ดับสูงใช่ครับ
อ่าระดับสูงอืมฝรั่งเอ่อญี่ปุ่นแปลฝรั่งอีกทีหนึ่งนะครับ
เขาก็เก่ง
ก็คือเขาเก่งอยู่แล้วคือเขาเก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ
แล้วเพื่อนเราเพื่อนเราฟิลิปเป็นไงบ้าง
ฟิลิปเนี่ยเขาร่างกายแข็งแรงมาก
อ่า
แล้วก็สายตาก็ดี
สายตาก็ดี
ก็เลยน่าจะไม่โดน
น่าจะไม่โดนต่อย
ทุก
ทุกหมัด
ทุกครั้งทุบทุบทุบลุบลุบลุบ
ทุกมัน
ลุบลุบลุบ
ลุบลุบลุบ
อ่า
ชนะ
แต่นี้ต้องพารอยตาไปตายต่อยอ่า ten by ten
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่รอยตา
ไม่ใช่ลอยตะ เรียวตะ
อ๋อริโอตาริโอตา
เรียวตา ตกลงมันรู้จักกันปะวะ
ไม่ ต้องพาพี่เรียวตาไปต่อย ten by ten เพราะว่าเขาเป็นมวยอยู่แล้ว
อ่า จริงเหรอ
ใช่จ้า
เป็น
น้องโดมเป็นไงบ้างฟิตไหมฮะช่วงนี้
ก็อยากดูไหมเออ
อยากเห็นอยากเห็นซิกแพคอ่ะเอออยากเห็นซิก
ถอดได้เลยครับ
อ่าโอเคนี่เขาบอกให้ถอดได้เลยนะ อุ้ย
อุ้ย
อืมนั่นนะ
โอเคห้าร้อยบาท
โอเค
ห้าร้อยบาท
มีอ่ารับเป็น
ต้องจ่าย อ่ะโอนได้เหรอ
นี้ได้ไหมครับ
เคแบงค์เหรอ
ได้ครับ
ขอดูของเรียวตาหน่อยได้ไหมดูความฟิตหน่อย อุ้ย อีดอทำงานไม่ได้ค่าตัวก็คุ้ม
ดีครับ
ขอบคุณนะคะขอให้เพื่อนชนะนะคะ
ครับ ติดตามนะครับหกฉากครับจานทุกวันอาทิตย์นะครับ นั้นแน่
อุ้ย ขอบคุณที่เชียร์ผัวพี่นะลูกนะ
สวัสดีครับ
ต้องให้พี่ไปดูที่ฉี่ด้วยไหมหรือ
ไปด้วยกันไหมล่ะฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่น
ว่า ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะเดินเข้าไปสตูแปดถึงสิบ
ได้ได้ได้ครับผม
ข้างๆ
ครับ อ้าวไม่ไลฟ์เหรอ
เอาไลน์เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้มาเชียร์
เดี๋ยวก่อน ไลฟ์ก่อนอ๋อสบายดีครับวันนี้ก็แน่นอนมาเชียร์ฟิลิปอยู่แล้ว
ฟิลิป
ใช่ครับ
มั่นใจในฝีมือน้องไหมฮะ
โหคือจริงๆอ่ะจะบอกว่าฟิลิปเป็นคนที่แบบถ้าเขาทำอะไรอ่ะเขาทำเต็มที่มาก
อืม
แล้วก็คือไอ้เรื่องฝีมือเนี่ยมั่นใจแต่ว่าในเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยเราก็ยังแอบเป็นห่วงเล็กน้อยนะเพราะว่า
เพราะว่าเขามีเวลาน้อย
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าหลายๆคนดู The Face นะฮะคือฟิลิปเนี่ยเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว
เอ้ย
เออนะฮะคือเขาเนี่ย
เล็กจิ๋วใจแจ๋ว
คอสนั่นเอง
โอเคขอบคุณนะคะน้องแบงค์
ครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราจะไปสตูสิบเก้านะคะ Workpoint มีทั้งหมดสิบเก้าสตูเราจะไปสตูสิบเก้าเพื่อที่จะไปหาน้องๆจากแกรมมี่ จี เอ็ม ยี่สิบห้า ตายแล้วนี่ แฟนเขาต่อยวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงลูกมั่นใจไหมมั่นใจไหมในวันนี้
มั่นใจค่ะ แบบว่ามั่นใจมากๆ เพราะว่าพี่วิกซ้อมหนักมากๆจริง
จริงเหรอ ลอยให้เท่าไหร่
เกินร้อยอยู่แล้วอะ
จริงเหรอ
จริง
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอไม่พี่จะได้แทงถูกเลยพี่ชั่งใจระหว่างดำกับขาว
โอ้ยหนูบอกให้เลยว่า
ขาว
ใช่
เป็นไงบ้างมั่นใจในฝีมือของวิคเตอร์อยู่แล้ว
มั่นใจ ค่ะ เพราะว่าพี่วิกแบบซ้อมหนักมากแล้วก็คือจริงจังอะไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบว่าโอ้ยมาเล่นๆมารายการอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่ซ้อมจริงจัง
ใช่ ใช่พี่วิกซ้อมแบบว่าเหมือนเป็นนักกีฬาของชาติแล้วอะ
นึกว่าจะเป็นทีมชาติ
ขนาดนั้นนะมันเป็นทีมชาติแล้วอะ
แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้ความรงความรักจะมีข่าวดงข่าวดีไหมฮะ
รักเหรอคะ โอ้โหให้พี่หนูแต่งงานไปก่อนให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
อืมยังไม่รีบ
ยังไม่รีบค่ะ
ให้กำลังใจวิคเตอร์นิดหนึ่ง
สู้ๆนะพี่วิกหนูบอกเลยว่าหนูมั่นใจอยู่แล้วว่าพี่ทำได้เพราะว่าไม่ว่าพี่จะทำเรื่องอะไรความพยายามของพี่มันทำให้พี่สำเร็จอยู่ทุกครั้งแล้วครั้งเนี้ยหนูเชื่อว่าพี่ก็จะสำเร็จเหมือนกันแล้วก็เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันสักทีหนึ่งสู
ยังไม่เปิดประเทศลูกยังไม่เปิด
้ๆเที่ยวในเนี้ยแหละใช่หนูขอแค่เที่ยวในไทยก่อนเด้อคือไม่ได้เที่ยวไหนเลยคุยโทรศัพท์ก็คือนอนเร็วมากสามทุ่มวางแล้ว
เที่ยวได้แค่ไทย เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นิกกี้
ได้ครับ
เชียร์ใครคะเรา
มาเชียร์น้องชายครับเชียร์วิคเตอร์ครับวันนี้
ใช่ทำไมเธอไม่ต่อย
ฮะ
ทำไมเธอไม่ต่อย
ถ้าล้มคลิปอยู่นานนะใน YouTube อะ
หน้าน้ำเงินหน้าน้ำเงินอืมติดน้ำเงิน
ถูกว่าอะไร คลิปอยู่นานนะ
อยู่นาน
เออ ถ้าผมบอกแล้วถ้าป๋องกพลต่อยหรือแจ็คแฟนฉันต่อยผมเอา
อ่าถ้าป๋องกพลกับแจ็ค
ได้
สองคนเธอคนเดียวเอาไหม
แถมลงให้อีกคนสามคน
วันนี้มั่นใจในน้องไหม
มั่นใจในวิคเตอร์ครับเพราะเขาซ้อมมานานมากครับ
อืม
และเขาโชคดีครับ
เดี๋ยวตกลงความรักเป็นไงบ้างคะ
อะไรครับ
ความรักเป็นไงบ้าง
ชิวๆครับเป็นปกติ
ตกลงหนูกินก้อยหรือว่าหนูชอบสวมพลอย
เอ่อ ชอบอาหารอาหารอีสาน
เป็นไงบ้างมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆไหมหรือยังไง
เรื่อยๆพี่ชิวครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือกับก้อยหรือว่ากับใคร
เนี่ยคุณไปพูดงี้แต่คุณก็หาผมเจ้าชู้อีก
อ่า
เออ ไม่ผมมาตามหาแก๊งผมแก๊งวันนี้ จี เอ็มที
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
วีมาหมดเลยคุณสัมภาษณ์ใครไหมยังวันนี้
ยังพาไปหน่อย
อ๋อเหรอคุณอยากเจอใครอะ
พาไปหน่อยฉันอยากเจอผู้ชายทั้งนั้นแหละ
คุณอยากเจอใครคุณมามาเลย ขอขอบัตรให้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 ผมไม่ถึงบัตร
ขอบัตรให้น้องหน่อย
ขอบัตรด้วยได้ไหมครับเดี๋ยว
อันนี้คือจุดลงทะเบียนนะฮะซึ่งความพร้อมของเราก็จะเห็นนี่ค่ะคุณอุ่น
เจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้ว
อีกแล้วอันนี้รายการอะไรนะครับ
รับก่อน
ก่อนที่จะไปเรียกว่าไปบุกบ้าน
บุกบ้าน
ต่างๆ แล้วก็พามาแต่ผมรู้สึกว่า
ใช่
รู้สึกว่ามา Ten Fight Ten บ่อยมากเลยนะ
อะไรนะ
พี่ปักกี้มา Ten Fight Ten บ่อยมากเลย
ดาราเยอะพี่ไม่ต้องจ่ายค่าตัว
อ๋อ
เป็นไงเชียร์ใครวันนี้เชียร์ใคร
ผมเชียร์ทั้งคู่ ผมว่าน่ารักทั้งคู่แล้วก็เก่งทั้งคู่
อ่าถ้าไม่มีกล้องเชียร์ใคร
วิคเตอร์ เพราะว่าตรงนี้ขาวเยอะ
เพราะว่าตรงนี้ข่าวเยอะไง
ตรงนี้ขาวเยอะ ดูดูจากทรงแล้วต้องวิคเตอร์ก่อนตรงเนี้ย
เออวันนี้ผมขอเปิดตัวแฟนของผมในรายการเลยไหมครับที่รักแนะนำตัวหน่อย
อ่า
ที่รักเร็วแนะนำตัวหน่อย จบนะทีนี้จบนะ
อ๋อคนนี้เหรอที่เขาถามว่าเธอชอบไปจอแจใช่ไหม
นี่แฟนผมพลอยมน
อ๋อเหรอ
ไอ้ก้อยตัวปลอมเนี่ยพลอยมนตัวจริง
อันนี้ก็จะเป็นการรอเปิดอ่าเขาเรียกอะไรนะเปิดรายการก็จะมีทั้งหมดสามจุด สวัสดีค่ะ ครับ คุณเดินเจอพอดีก็เลยถาม เป็นไงบ้างปีนี้มาเชียร์
เชียร์ใช่
มาเชียร์ใครฮะ
วิกเตอร์สิครับ
เชียร์วิกเตอร์
นี่สีขาวสีขาว
ยายสวัสดีค่ะ
แล้ว อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีเป็นไงบ้างวันนี้
เอาเรื่องไหนคะเอาเรื่อง
มาเชียร์น้อง
<coughs> มาเชียร์วิกเตอร์
น้องชองสวัสดีครับ
น้องจอบน้องจอบเวอา
พุ่งมากเลยนะ
ก็คือ
ไอ้ข้างหลังข้างหลังถือว่าดีไหมแม่
ข้างหลังเขาก็คนไหนอ่ะ
นี่คนนี้ก่อนเลยเริ่มที่คนนี้อ่ะถ้าเลือกอ่ะสี่คนเนี่ยใคร
คนนี้ก็คือตัดเราเราเรามา อันนี้ลูกอันนี้น้องอันนี้
อันนี้
เหมือนมะม่วงที่ลืมเก็บอ่ะแล้วก็แล้วก็
ออฟทันนะ
บ๊ายบาย
ก็ celebrate กันนะฮะความสุขความสนุกผู้ชายเยอะมากเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะ มวยผู้หญิงต้องดู แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่าเจ้านายอยู่ตรงนั้น ฉันรักเขาและฉันอยากได้เขาเป็นผัวขอบคุณมากค่ะเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีนะ